เมตาได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ กับการเปิดตัวแว่นตาอัจฉริยะรุ่นแรกที่มีหน้าจอในตัว หรือที่มีชื่อว่า Meta Ray-Ban Display ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ฮาร์ดแวร์ที่สำคัญที่สุดในรอบปี แว่นตารุ่นใหม่นี้มีราคาขายอยู่ที่ 799 ดอลลาร์ หรือประมาณ 25,000 บาท และถูกออกแบบมาให้เป็นมากกว่าแค่แว่นตาธรรมดา แต่มันคือก้าวแรกของการเปลี่ยนอนาคต ที่จะพาเราเข้าสู่ยุคของสุดยอดปัญญาประดิษฐ์ส่วนตัว มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก CEO ของ Meta ได้กล่าวบนเวที Meta Connect ว่า แว่นตาในอนาคตจะกลายเป็นเหมือนยานพาหนะสำหรับ AI AI ที่ไม่ได้อยู่แค่ในศูนย์ข้อมูล แต่จะอยู่ใกล้ตัวเรา คอยช่วยเหลือในชีวิตประจำวัน และนี่คือความฝันที่ Meta พยายามผลักดันมานาน เพื่อสร้างระบบนิเวศของตัวเอง แข่งขันกับ Apple และ Google สิ่งที่ทำให้แว่นตารุ่นนี้แตกต่างจากคู่แข่ง คือ หน้าจอขนาดเล็กในเลนส์ด้านขวา ที่สามารถแสดงข้อความ การแจ้งเตือนวิดีโอคอลแผนที่นำทาง ผลลัพธ์จาก Meta AI รวมถึงข้อมูลจากการเล่นเพลง หรือแม้แต่ใช้เป็นช่องมองกล้องโทรศัพท์ได้ ที่น่าทึ่งที่สุด คือระบบสั่งการด้วยท่าทางมือ ผ่านอุปกรณ์สวมข้อมือที่เรียกว่า Meta Neural Band มันสามารถตรวจจับการเคลื่อนไหว ของเส้นประสาทและกล้ามเนื้อได้อย่างแม่นยำ ทำให้คุณสามารถสั่งงานได้ง่ายๆ เช่น ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้หนีบเข้าหากัน เพื่อเลือก สไลด์นิ้วโป้งเพื่อเลื่อน แตะนิ้วสองครั้งเพื่อเรียกผู้ช่วย AI หรือแม้แต่บิดข้อมือกลางอากาศเพื่อปรับเสียง นี่คือประสบการณ์ที่แตกต่างไป จากเดิมอย่างสิ้นเชิง แว่นตายังมาพร้อม ฟีเจอร์คำบรรยายสดและการแปลภาษา แบบเรียลไทม์ราวกับว่าคุณมีล่ามส่วนตัวติดตัวตลอดเวลา ผู้ใช้ยังสามารถตอบข้อความได้ด้วยการพูด หรือเขียนตัวอักษรกลางอากาศได้ทันทีสำหรับสเปคทางเทคนิค แว่นตามีขอบเขตการมองเห็น 20 องศา ความละเอียดหน้าจอ 600คูณ600 พิกเซล ความสว่างสูงสุด 5,000 nits ใช้งานได้แม้ในแสงแดดจ้า กล้องภายนอกมีความละเอียด 12 ล้านพิกเซล รองรับการบันทึกวิดีโอแบบ Full HD 1080p ด้านแบตเตอรี่ ใช้งานได้ต่อเนื่อง 6 ชั่วโมง และมาพร้อมเคสชาร์จ ที่ให้พลังงานเพิ่มได้อีกถึง 30 ชั่วโมง แม้จะมีการสะดุดเล็กน้อยระหว่างการสาธิตสดบนเวที ซักเคอร์เบิร์กยังคงยืนยันว่า นี่คืออนาคตที่Metaเชื่อมั่น พร้อมวางขายอย่างเป็นทางการวันที่ 30 กันยายนนี้ ผ่านร้าน Ray-Ban, LensCrafters, Best Buy และ Verizon ในช่วงแรก แอปที่รองรับ ได้แก่ Messenger, WhatsApp และ Spotify และในอนาคตจะเพิ่ม Instagram Reels เข้ามาอีกด้วย แต่ก็ต้องยอมรับว่า ความท้าทายยังมีอยู่มาก ทั้งราคาที่สูงถึง 25,000 บาท และคำถามว่า ผู้บริโภคจะยอมรับจริงหรือไม่ Meta เองก็หวังว่าจะขายได้มากกว่า 100,000 ชิ้นภาย